ชามนี้จะเป็นกระดูกหมู ต้มเห็ดหอมพุทราจีน อร่อยมากๆเลยนะ แต่เชื่อไหมว่ากบลูกคนจีนอย่างเงี้ย กบไม่เคยทาน กบทานครั้งแรกเนี่ยตอนทำทัวร์เดินป่าที่ฝาง แล้วก็ไปบุ๊กห้องอาหารเขาเป็นเหมือนกับคนพื้นเมือง เป็นคนที่เชียงใหม่แล้วก็ ทำอาหารจีนด้วย แล้วทานออกมาอร่อยมาก กลับมาเราต้องมาแกะสูตร แต่แกะสูตรกบก็แกะสูตรให้ทำแบบง่ายๆนะ ไม่ทำยากหรอก ขี้เกียจ เริ่มต้นที่กบใช้ กบจะใช้เป็นเห็ดหอมญี่ปุ่นนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน พร้อมด้วยพุทราจีนเอาเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ จะเด็ดมากนะคะ พุทราจีนเนี่ยก็แช่น้ำล้างแล้วก็แช่น้ำไว้เช่นกัน แช่ไว้สักประมาณ 15 นาทีนะ แกนของเห็ดหอมเนี่ยเขาจะนิ่มเวลาไปต้มแล้วมันก็จะนิ่มทั้งชิ้นนะ บางร้านที่เราไปทานเนี่ย เวลาทานแล้วมันแข็งๆข้างในเหนียวๆ แช่น้ำก่อนจะช่วยท่านได้นะคะ แล้วก็เอาน้ำนั่นแหละ ตั้งน้ำต้มน้ำจะมีความหอมมาก ละมุนของซุปมาก พอเดือดเราก็ระหว่างที่ตั้งน้ำต้มเราก็ไปล้างกระดูกหมู ขยำเกลือนิดนึง ล้างออกสัก2รอบ กระดูกหมูของเราจะไม่คาวเลยนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้ พอน้ำเดือดเอา หมูน้อยกอยใจของเราใส่ลงไปเนาะ เมื่อเราใส่กระดูกหมูลงไปปุ๊บนะ ใส่ผงปรุงรส2ก้อนนะคะ แล้วเอาเหล้าจีนใส่ไปกบใส่ประมาณครึ่งทัพพีก็น่าจะประมาณ2ช้อนโต๊ะ นะ ต้มตุ๋นน้องตุ๋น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  จนประมาณ 45 นาทีเนี่ยกระดูกก็จะเปื่อยนุ่มเลย ก็จะอร่อยมาก ไม่ต้องอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ เพราะว่าผงปรุงรสเขาเค็มอยู่แล้ว นะ แล้วน้ำก็จะมีความอมเจือหวานๆนิดนึง นี่ ในช่วงต้นหมั่นช้อนฟองนิดนึงนะ แต่จะขึ้นมานิดเดียว พอล้างกระดูกสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ หอมมาก หอมพุทราจีนมากๆ อร่อยเคี้ยวเพลิน คือกระดูกอ่อนเนี่ย เขาจะอมน้ำซุป เข้าไปเต็มที่ มีความหอมหวานในเนื้อ เค็มนิดๆ หวานหน่อยๆ อร่อยเกินห้ามใจนะ ลองทานดูนะ